ผู้ใดได้ผู้ใดเสีย ฮะ ออกจากคอกควายแต่เก่าก็บ่ได้เล่นไพ่ก็เล่นไฮโลซั่นเด้
บ่ได้บ่เสียแต่ว่าบ่ยังเอา
ปานออกจากเล่นไฮโลเนาะ ออกจากตารางเรา
ตำรวจนำคอ
ตำรวจนำลื้อๆๆๆ ข่อยฮู้แล้วว่าเจ้ามีแรงบันดาลใจหยังแต่งเพลงมัน เพิ่งเห็นแล้ว
แรงบันดาลใจแต่งเพลง
แรงบันดาลใจแต่งเพลงเมื่อกี้พ่อแหลมนั่งกับครูน้อยไว้หั่น
เพลงหยัง
นี่ติคือแรงบันดาลใจผู้นี้ ผู้นี้ติ
ชื่อเพลงหยังคะครูน้อย
ชื่อเพลงหยังก่อ
ชื่อเพลงหยัง
เกี่ยวกับอ้วนๆ นี่ละ
แต่งสด เพิ่นแต่งสด
สาว 100 โลบ่คะ
รัก
รักสาว 100 โล แต่งเพลงให้แหน่เด้อพ่อ
แต่งแล้ว
แต่งแล้วติ
สัมภาษณ์กันแล้ว เพิ่งรู้ว่านี่คือไอดอล แรงบันดาลใจ สร้างแรงบันดาลใจจาก เราว่าเรามาพ้อผู้สาว พ้อผู้สาวผู้หนึ่งอ้วนอ้วนเลยเกิดแรงบันดาลใจพะนะ
งามเนาะ
ผู้นี้
โอ้ย พ่อแม่เด็กน้อยในอนาคต
พ่อแม่เด็กน้อยในอนาคต
เออ
ขนมจีบเนี่ยเว้ย มา
เอาอีกแล้ว
เออ เอามา เอามา มาว่าให้ว่า
บอสโจนี่กินดูอีหลีว่ะ มาแล้วติ
เอา
ขนมจีบอีกแล้ว
ขนมจีบหลายปานใด
เอาลูกชิ้นเหลืองๆ เอาลูกชิ้นเหลืองๆ ดีกว่า อย่างละครึ่ง ลูกชิ้นเหลืองๆ กับขนมจีบ
โอ้ ลูกชิ้นอันเหลืองๆ
สองไม้เนาะจ้ะ
เออ สองไม้
เพิ่นเอาแตะไม้เด้ครับ
เอาแม่ผู้ใดอยากสั่งเร็วมาเร็ว บ่ได้กินลูกชิ้นเร็ว
โอ้ บอสโจเลี้ยง มาแม่ มาแม่ บอสโจว่าไผอยากกินหยังมาเลยมานะ
มากินแล้วเวลาจ่ายเงินจะจกไปจกมา
เพราะว่ากติกาเพิ่นว่าห้ามคุยกันเรื่องเงิน
กินได้
บ่ กินได้ ได้ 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 เลี้ยง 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 เลี้ยง
โอ้ อันนี้มันบ่เป็นเงิน
เลี้ยงสิว่าขี้ไล่พุ่นนะ
อันนี้มันแนวกิน มันบ่เป็นเงิน
ได้ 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 พอแล้ว
แต่เงินเป็นแนวกิน
ใส่นี่
น้ำจิ้มบ่ น้ำจิ้มหวานบ่
กินแนวใด
บ่ น้ำจิ้มอีกที่เป็นเรื่องน้ำจิ้มลูกชิ้นไหม นี่สิ เออ นี่แหละ เอาน้ำจิ้มนี่ มักน้ำจิ้มนี่
น้ำจิ้มนี่
จ้า
น้ำจิ้มซีฟู้ดก็มี
แม่น
เอาซีฟู้ด
พอแล้ว เอานี่ละ เอานี่ละ
นี่ใส่ไปเลย
ใส่ ใส่ พอ
ใส่กระเทียมเจียวบ่คะ
ใส่หอมๆ มา อย่าใส่หลาย ใส่พอดี
ลูกชิ้นปลาเด้อเด้อ
เอา
โอ้ย
เป็นยังอีกเนาะ
ปลาจักสองไม้เนี่ย
งูกินปลาเด้
ลูกชิ้นปลา
เห็นว่างูกินปลา ผักมีบ่
นี่
เออ เอานี่บักแตงบ่ เห็นบ่
บักแตงบ่มีเลย
บักเออ ผักมา เออ นั่นล่ะ ผักกาดกะหล่ำมา
ใส่นี่เลยเนาะ
นั่นแหละ เออ บ่
พลังงานเบิด ต้องเติมพลังงาน
เห็นไหม
ว่าหันได้ยินเสียงต่ำคือปุ๊นี่มันในฉากนี่มันในหยัง บ่แตกก็ยังหน่อยเด้อ ข่อยว่าข่อยได้ยินเสียงต่ำมันค้างเหล้าไง ไปนะครับ บอสโจ ไอ้มอดเอาหยังนี่ ไอ้มอด เติมคือกันที่
ที่แรกเขาว่ามีก๋วยเตี๋ยวสิไข่แหละ มันบ่มีก๋วยเตี๋ยว เอาเป็นมาม่าแทน
เอามาม่าแทน มึงคัก อ๋อ เป็นมาม่าแทนพะนะ
เนี่ยมันมีนี่ล่ะ มันจังสิได้ขาย
ก็สิเฮ็ดจังได๋ได้แล้ว อืม
ถ่ายซีรีส์
โอ้ย แรงบันดาลใจในการแต่งเพลงเพิ่น
โอกาสดี ได้พอน้องผมว่าแม่นพี่ขึ้นไปถ่ายซีรีส์โอกาสดีได้พอผู้สาว เธอชื่อน้องใหม่
เนี่ย
สเปกเรา
แต่งให้ผู้นี้เด้นี่
บ่ดำบ่ขาวมองดูสัดส่วน บ่สูงบ่ต่ำอายุอานามไม่เยอะเกินควร สีอ้วน
สีอ้วนๆ
โอ้สีอวบอวบอ้วนอ้วนบอก เนื้อนวล ว่ามีปัญหา
โอ้ยแรงบันดาลใจในการแต่ง
พ่อ อะไร พยัคฆภูมิที่แม่เนื้อนุ่มบอกมาตั้งแต่เป็นคน จน30กว่า ไม่มีชายมาของเกี่ยว
เว้าพื้นเพิ่นตินี่
ฮะ
แต่งเว้าพื้นเพิ่นตินี่
แม่นค่ะเพิ่นบ่ทันมีแฟน
โอ้30 กว่าปี
บ่ทันมีบ่ทันมี
เว้า
บ่เคยมีแฟน
บ่ได้มีแฟน
บ่
เรื่องเล่ามันมา
อ๋อเป็นสตอรี่เรื่อง
ตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่
ยังโสดยังสาว ยัง โอ้ย ยังโสดโดดเดี่ยว ไม่มีเลยเชียวผู้บ่าวเด้อ
อืม
เดี๋ยวผู้บ่าวเฒ่า ที่ไปเบาไปขอเด้อนางเด้อ
โอ้ย
แม่เด็กน้อยตินี่
ฮะ
แม่เด็กน้อยติ
แม่เด็กน้อยนะอนาคต ที่ได้
ผู้ใดแต่งให้แต่งเองคือผู้ใดแต่ง
เอาก็เขียนเอาเองเนาะ
เขียนเอง
เขียนเองว่าหันติ
เป็นพยานได้นั่นอยู่หั่น
ลูกชิ้นปลาเด้อค่ะลูกชิ้น
แต่งกับผู้น้อย
ว่าซั่นสิได้มาถา
ปลา
ผู้น้อยแต่งกับผู้น้อยโอ้ม่วนม่วนค่ะม่วน
มหาแรงบันดาลใจเพิ่นติคือผู้ใดติ
คุณค่ะ
มันก็เขียนแล้วก็เกาอีกก็
เกาเองติบัดนี้
ใส่ดนตรีพร้อมเด้อ
มันได้หัวสองท่อนหนึ่ง
ท่อน
พยัคฆภูมิที่
เพลงนี้ขายเท่าใดก่อ
5,000
หาเอาเงินคือว่าสาม
ขายใช่ไหมแต่งขายนะอาจารย์
เฮ้ย
ว่าเงินว่าสามมันขึ้นมานี่ห้าพะนะ
คนแล้วแต่งขายใช่ไหม
แต่งขายแต่งขาย
แต่งขายเพลงเท่าไหร่บอกมาเลย
5,000 5,000
5,000นะ
เออ
กีบ
รับรองอนาคตหรือเปล่าคนร้องอ่ะ
ฮะ
อาจารย์
ถ้าไม่ดังไม่เอาตังค์
พ่อแหลม
แกบอกว่าถ้าไม่เพลงนี้ไม่ดังไม่เอาตังค์
ถ้าไม่ดังนี่ ไม่ต้องจ่ายตังค์ใช่ไหมเพลงละ5,000นะอาจารย์ผมจะได้
ครับ
เออไม่ดังคืนให้
รู้ คือตังค์ให้
เออคืน
แต่ขอก่อนนะ ถ้ามันไม่ดังค่อยคืน
ไปถ่ายซีรีส์โอกาสดีได้พอผู้สาว
ป๋ามดจะซื้อให้ใครอ่ะร้อง
เรา
ผมจะซื้อถ้าผมซื้อก็ต้องร้องเองเลย
บ่ดำบ่ขาว มองดู
ร้องเองเลยใช่ไหม
ให้คนอื่นร้องไม่ได้
บ่สูงบ่ต่ำอายุอานามไม่เยอะเกินควร
อืม
สีอวบอวบอ้วนอ้วน
อ้วนอ้วน
บอกเนื้อนวลว่ามีปัญหา
อ่า
พยัคฆภูมิแม่เนื้อนุ่ม บอกมาตั้งแต่เป็นคนจน30กว่า ไม่มีชายมา ของเกี่ยวยังสาวยังโสด โดดเดี่ยว โอ้มัน
ยังสาวยังซิง
ยังสาวยังซิง
แม้แต่ปิง
ยังดังปิงปิง
แม้แต่ปิงก็ไม่ดูดเลียด
เออคือ
เออเดี๋ยวที่นั่นหรอกมัน
เอ้ยเพิ่นเฟี้ยเพิ่นจะอยู่ใกล้ผู้สาวไหม
เอ้า
แม่เด็กน้อย
ผู้สาวเห็นว่า
แม่เด็กน้อย
แม่เล็กน้อยนะอนาคตนะ
ในแม่เด็กน้อยในอนาคต
หานามสกุลลูกกันเลย
แม่เด็กน้อยในอนาคตดินี่
เออ
การแต่งเพลงของพ่อแหลมนี่คือ
พ่อคำมอดพ่อแหลมครับเชิญครับ
เนี่ย
นั่นบ่พอสิจบจักเตียเพลงนี่มาบัดนี้ขึ้นมาอีกได้ลืมบัดนี้
บ่ เป็นขั้นตอนไปอยู่
เออ
แต่งเพลงเพลงนะครับ
ตาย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  อ๋
ไม่ดังคืนตังค์ให้ครับผม
อ คันบ่ดังขึ้นตังให้ว่าแต่เครื่องเสียงเพิ่นบ่ห่าง
เอาผักบ่จ้ะ
เออเอาตัวค่ะเอาบักแตงเด้อบักแตงเด้อ
เอาแหล่มมาแม่
เอาพักยังอ่ะ
มีแต่กะหล่ำปลี
เออกระลำก็ได้
กะลำ กะลำก็ได้ว่าแต่จะแม่นกะลี
กะลีก็เอา
กะลีเกา นะนี่เอาครับดีนะครับกองไทยเพิ่นมีการทำธุรกิจนำเนี่ยมีแม่ค้าฮอดทีได้ว่าแต่ทีมงานสาวน้อยไปทางใด
เนี่ยให้มัน
ทั้งนี้ต้นแค่ข่อยนี่
อันนี้ปลาหมึก
ได้เงินเมียมาจากบาทเนาะเหมือนมันสิเบิดแล้วบ่ดีว่ามารถฟรีเด้นี่
ที่
จอนี่มันใกล้
บอกแห้ง
นี่บ่แห้ง
จ้อกับจ้อ
เนี่ย อันนี้ก็นอนเฝ้ากองถ้าเขาจากหิวแล้วหิวอีก
แม่ค้าเขาตะไคร้มาเนี่ยมันผิดโลกเก่า
นี่แต่หุ่นจักดีบ่มีต้มหน่อไม้บ่แม่คือบ่ถามเอาต้มหน่อไม้ใส่มาม่าบ่ได้เบื่อ
อันนั้น
ได้ค่ะได้
เอาโค้กเย็นๆแก้วหนึ่ง
ขอมาม่าใส่หน่อไม้ด้วยครับเพราะว่าโรคเกาต์กำลังจะขึ้นครับ
อยากกินอยู่
อยากกินแต่บ่สอบนะครับกองบรรยากาศกองไทยครับ บอสโจเราก็กินดีดี นะครับ กินดีกินแซ่บครับ นะครับ กินดีกินแซ่บกินอร่อยนะครับ นะครับมาเบิดได้เห็นการกระบวนการทำงานนะครับ เอา
เบอร์ค่ะ
คือปานไหนละบัดนี่คักแท้ๆทั้งนี้ เดี๋ยวไปก่อนครับไปก่อน